สวัสดีครับพี่น้องนักลงทุนทุกท่านมาพบกับพวกเราชีวิตติดบอลอีกเช่นเคย วันนี้วันที่ สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พวกเราชีวิตติดบอลจะมาให้แนวทางกันอีกเช่นเคย เราไปกันที่ลีกกัลโช่เซเรียอาอิตาลีเวลาตีสองสี่สิบห้า ระหว่างเอซีมิลานพบกับเอมโปลี เอซีมิลานเตรียมเปิดสนามต้อนรับการมาเยือนของทีมเอมโปลี โดยเจ้าบ้านเอซีมิลานภายใต้การนำทีมของสเตฟานโน เกมที่แล้วก็สามารถเก็บชัยชนะมาได้เป็นการเอาชนะนาโปลีมา ซึ่งก็ทำให้ตลอด เจ็ด เกมหลังสุดของพวกเขานั้นยังคงไม่แพ้ใครเลย ทางฝั่งเอมโปลีตอนนี้อยู่ในพื้นที่กลางๆของตาราง ซึ่งทิศทางของผลงานก็ยังคงไม่ได้ดีขึ้นมาเลย เกมที่แล้วก็เป็นการแบ่งแต้มกับเจนัวมา ซึ่งก็ทำให้พวกเขานั้นยังไม่ชนะใครมาเลยตลอด สิบสอง เกมติดต่อกันกับทุกรายการ ดูแล้วเกมนี้เอซีมิลานศักยภาพทีมเหนือกว่าและยังต้องยึดในพื้นที่จ่าฝูงของเขา ดังนั้นเกมนี้เชื่อว่าเอซีมิลานน่าจะเปิดบ้านเก็บสามแต้มด้วยสกอร์ที่ขาด ราคาเปิดมาที่เอซีมิลานต่อลูกครึ่ง ราคานี้สามารถจับได้แน่นอนครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพวกเราชีวิตติดบอลที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ด้วยนะครับ